ไหนรอรอก่อนรอก่อนรอก่อน รอก่อน เดี๋ยวรถกำลังถอยอยู่รอรอรอ รอ รอแป๊บหนึ่ง บอกว่าให้รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งใจเย็น เดี๋ยวป๊าก็เข้ามา เดี๋ยวป๊ากับพี่เฟิร์นอ่ะแป๊บหนึ่งประตูปิดก่อน ประตูจะพัง ปิดยังเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง โอ้โห รอก่อนรอประตูปิดก่อนปิดสนิทหรือยัง เดี๋ยวน้องจะไปแล้ว ประตูก็ช้าจังเลยนะก็โอ้โหคนรอเนี่ย เด็กรอเบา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  เบาเบาเสร็จยังโอ้โหประตูพัง